อาหารเช้าพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
ตำมะคุงปีกซี่โครง
ไม่ได้ปะ
แซ่บ
มันบ่พอนะ
มันว่า
พ่อไปแดกมันนัวโหดเดียว
มันบ่พอปลาแดกก็ใส่ปลาแดก
แซ่บ มันแซ่บแล้วนะ
ใส่ใส่นัวใส่ไปแดกนะ
เข้ามาเข้ามา
ผสมกันอย่าใส่อันนั้น
เดี๋ยวไปดิ
อย่าใส่แต่มัน
ไปแดกพุงจังอยู่เลย
เออปลาแดกนั่นน่ะนะตัวผอมมึงซื้อมาใหม่นะ
มาแล้วแม่เช้าเลย
เดี๋ยวน้ำเบอร์
ผสมกันกับมันปลาแดกกันเฮากินนี่ พอตัวนี้มันสีนัวมันสีนัว ยี่ได้มา พอกินไปเบิ่งปิ้งให้อ้าวมึงฮะ
แซ่บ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 
คนละสอง
สบายดีพี่น้อง
ผู้ใดสิเอางัว เอาควายก็เอา
คนละสอง
คนละสองคน
บอคนละสามก็ได้
บ่สามมันสีงานกัน แยกมันออกจากกัน
คนละซองอ่ะลูกยังดีขึ้น
อีหยังคนละสอง
ไอ้โน่เอาควายกับเบาซิน
อืมใช่
ไอ้หลังกับไอ้ทิวเอางัว
อืม
คนคนอันนั้น
เขาจะไปเขาจะจะ
สู้จะไปกินเลี้ยงบ่
สิบเอ็ดโมงพุ่นสิบเอ็ดเที่ยงพุ่น
ไปกับปานสิได้ไปยามเช้า
สู้จะไปตอนไหน
แบบไปค่ะพี่น้องลูก
เที่ยง
นี่แต่ผู้ดีมา
อะไร
ไปปล่อยมันกินจะข้าวพอมันกินจะข้าว
บุญบ่
จักเขาจะเอาเห็นยัง
อืมใช่
อะไรยังนะ
บ่รู้คือกันค่ะ
อ๋อ
มันก็สิไปอีกบ่เยอะ
บ่รู้ ว่าสิไปวัดมันสิได้ไปหรือบ่
วัดใจ เอามึงสิไปกินตรงทานนะ
จะไปเฮ็ดบุญ <laughs> ไปกินโรงทานบ่โอ้ย
บ่ได้มีดีอามบ่ได้มีดี ดีเอื้อยนั่นสิไปกินลงทาน
นั่นแหละไปบุญไปเฮ็ดบุญ
เขาก็จะไป
ไปเที่ยงเออไปเที่ยงมันก็ได้กินสองสามชั่วโมงพู
ดับไปก็มาจะเรื่องง่วงกับไป
เออ ไปบ่ได้
พอดีได้โตกเอาดอกกระเจียวไปให้ยาดอนเลย
ไปหนูนะ
เออ
เออกับผู้เดียวดอกเที่ยงไป
อืม
มาทำมาสั่งให้เอื้อยเด้อ
น้องขยาดอนขยาแล้วก็อยู่หาไหม
ช่วงนี้คือกันนะอยากไปแต่มันจะเลี้ยงวัวอยากไป
อืมไปแล้ว
เผื่อเจซอนสิร่วมลงมาเลย ตาเจซอนปุ๊
มันเอาขึ้นไปร่วมแล้วค่ะ
อืม
เขาตื่นเลยบ่
อัน วันจีนใหญ่เขาจะขึ้น
ฮะ ไอ้ตื่นไม่พอ ตื่นแล้ว ตื่นนอนจะช่วยนะ
อืม
อ๋อหรือคือก็เหมือนจะใส่
บุสุก
เอาเริ่ม แซ่บอันนี้ กินกินกิน บ้องจะไปบ้องให้ มันมีตัวสุกอยู่บ่ สุกอยู่แต่มันอยากดำ ก็พอดีแซ่บ เอา มาสุกแล้ว แค่มันดำซื่อๆดำดีชีบ่ตก
ไม่ไหว
พอดีแซ่บ เมื่อเท่านั้นนะส่วนนี้มันก็สุกกินบ่ได้ก็ กินก่อน
มันนั่งที่ เนี่ยจะ จะ
ย่างไข่ลูกครับพี่น้องครับ หัวอีกแล้ว ไม่ไหวไหม
เออ
อืมเริ่มจะแตกยอดมาแล้วน้ำมันเข้า
รถเขาแล้วสีเหยียบทุกคน ย่างเป็นแถวบัดนี้ กินกินกิน พากันกินพากันกิน กว่าก่อน กินน้ำกันครับ โลดนะฮะทาง ง่ายเก่าใหญ่เพราะว่า
อร่อยหนูอะ
ของใครตัวนี้ นางเอื้อ เอานะ นางเอื้ออีกได้
รู้ใจเตรียมตัว อย่าเอื้อย
กินให้อิ่มกินให้อิ่ม
ไม่งั้นพวกคุณจะไม่มีแรง
รับงัว
พวกคุณจะได้แหล่นลัดงัวนะ กินปุ๊บเขาเขียวปุ๊บปั๊บ พวกคุณต้องกินให้อิ่มนะ แปดนาทีสี่สิบเก้า
ครึ้มฝนพี่น้องคือฝนสิตกเนาะมื้อนี้ แต่ตอนเช้านะตกมาแล้วตอนเรามาแต่
อร่อยไหมฮะ
บ้านปังนะเนาะ
ตำหุ่งแซ่บไว้ล่ะ
บ่แน่มันอาจสิตกมาอีก เออนี่มันก็รินอยู่ ตอนนี้ก็รินอยู่
เยอะมากตำหุ่งแซ่บ
รินหมดมื้อเลยมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
เอากิโนะที่สดน่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่าสบายดี